3บวกเนาะคล้ายๆความคุ้มครองของ2บวกแต่ว่าไม่มีรถยนต์สูญหายไฟไหม้ ถ้าในกรณี รถยนต์ไฟไหม้นะคะอย่างเคสน้องจอดรถอยู่ข้างทางนะคะ มีใครไม่รู้เผาขยะ หาคนทำไม่ได้ด้วยเผาแล้วก็ไปเนาะ ลามมาติดรถเขาไหม้ทั้งคันเสียหายสิ้นเชิงคืนซากกันไปนะคะแต่โชคดีที่ทำ2บวกไว้เนาะ ก็ได้ทุนรถคืนมาอาจจะไม่เพียงพอแต่ก็ยังมีคืนมาให้นะคะแต่ถ้าทำ3บวกแล้วเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะคะฟรีหาคนรับผิดไม่ได้ด้วยเนี่ยฟรีเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะรถที่ไม่เกิน25ปีสามารถทำทั้ง2บวกและ3บวกได้เบี้ยต่างกันหลักร้อยนะบุ๊กบอกว่า2บวก3บวกเนี่ยเบี้ยต่างกันหลักร้อยเองนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่นะคะไม่ได้เสียดายเบี้ยมากจนเกินไป เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับรถเราหรือเปล่าทำเอาไว้เนาะ ทำเพิ่มเอาไว้หลักร้อยนะคะเพื่อความคุ้มครองหลักแสน บอกแบบนี้เลยว่าเพื่อความคุ้มครองหลักแสน น้องคนนั้นโชคดีที่ทำ2บวกนะ